สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้อากาศร้อนมากๆเนาะ แต่หญ้าของกูรูก็รกมากๆนะคะ กูรูก็มาถางหญ้าดายหญ้าอยู่ที่ข้างบ้านเนาะ ดูสิคะ อันนั้นที่ถางแล้วไปแล้วนะ หญ้ามันรกมากพี่น้องจ้า อันนี้คือป่าถั่วแปบเนาะ กูรูก็ตัดมันออกหมดเลย เดี๋ยวจะปลูกใหม่ นี่ค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะเอารถมาไถเนาะ ก็รถใครเขาก็ไม่ว่าง กูรูก็ต้องจำเป็นถางเองเลยค่ะ แล้วแต่มันก็รกมากมาก ก็ค่อยทำไปวันละนิดวันละหน่อยก็คงจะเสร็จเนาะ แดดก็ร้อนมากๆเลยนะคะ พี่น้องคะ นั่นต้นมะละกอเตี้ยๆก็มีลูกแล้วนะคะ พี่น้อง ต้นมะละกอเตี้ยๆก็มีลูกแล้ว อากาศก็ร้อนมากๆ อากาศร้อนมากๆนะคะ พี่น้องคะ น่ามะละกอเตี้ยของกูรู มีลูกด้วย ลูกก็ดกด้วยนะคะ รู้ว่าไม่มีรถมาไถเนี่ย ก็ถางตั้งแต่มันเล็กๆนั่นนะเนาะ เราก็หวังว่าเดี๋ยวก็จะมีรถมาไถ เราจะหารถไถมาไถ อ้าว พอฝนตกหยุดแล้วรถใครเขาก็ไม่ว่าง อีกอย่างตรงนี้มันแค่นิดเดียว เขาก็ไม่อยากมากันเนาะ เนี่ย ไปจนถึงนั่นแหละสุดนั่นแหละ มันไม่เยอะเนาะ เขาก็คงไม่อยากมาไถให้ ไม่รู้วันไหนกูรูจะทำเสร็จนะคะ ดูสิคะ ยาวไปถึงนู้นนะ ทำวันละนิดวันละหน่อยมันต้องเสร็จเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ ป่าถั่วแปบนะเนี่ย ป่าถั่วแปบ แล้วก็อันนั้นก็ผักอะไรนะ อ๋อ ยอดมะละค่ะพี่น้อง ยอดมะละก็สวยๆนะคะแถวนั้นน่ะ แต่กูรูก็จะเอายอดมะละนั่นน่ะไว้เนาะ ต้นมะละจะเก็บไว้ แต่ถั่วแปบเนี่ย เราจะรื้อออกให้หมดก่อน โอ้ย อากาศร้อนมากๆ พี่น้องคะ ทำไงได้ล่ะ เรามันอาชีพทำสวนผัก <laughs> หว่านไว้ตรงนู้นก็ไม่ขึ้นค่ะ แปลงที่สวยแต่ผักไม่มีผักขึ้นเลย มีผักสลัดแดงขึ้นอยู่แปลงนึง ผักชีฝรั่งอ๋อไม่ใช่ ผักชีไทยกับผักชีลาวอ่ะไม่ขึ้นเลยนะคะ อย่างละแปลงนั่นน่ะ เสียดายมากเลยอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเย็นนี้กูรูต้องไปหว่านซ้ำอีกทีนึง วันนี้จะเอาหญ้าแถวนี้ ให้มันเสร็จก่อนนะคะ รถไถมันเขาไม่ว่างมาเนาะ เราก็ต้องทำแบบนี้แหละค่ะโอ้ยเห็นไหมคะ ตอนนั้นมันยังไม่รกถึงขนาดนี้ พอฝนตกฝนหยุดแล้วมันก็รกมากๆ พี่น้อง กูรูก็จะมีทั้งเสียมมีทั้งมีดนะคะ ที่มาทำอยู่เนี่ย เสียมมีด เสียมนี่ก็ดีเหมือนกันนะคะ ตรงไหนที่หญ้ามันเป็นกอแบบนี้อันนี้กูรูมีมือข้างเดียวเนาะ เพราะว่าถ่ายคลิปด้วย มันก็จะกระเทือน <laughs> มันกระเทือนนะคะ พี่น้องจ๋ามือข้างเดียว เดี๋ยว ถ้าเราใช้เสียมอย่างนี้นะคะนี่ค่ะหญ้านี้จะรกมากๆ นี่ค่ะ หญ้ายาวเลย ถางแล้วเราก็จะเอามากองกองไว้อย่างนี้นะคะ แล้วพอมันแห้งแล้ว เราก็จะเอาไปถมต้นไม้นกอยู่บนนู้นนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กๆของกูรูด้วยนะคะ เดี๋ยวจะถางหญ้าต่อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ